โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งแล้วก็ใช้งานนะครับ ก็สายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายเสียบไฟ ที่เป็นอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ การ calibrate ตอนแรกนะครับ อันนี้นะครับจำเป็นต้องเสียบ HDMI เพื่อให้มันบูตเครื่องก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่า อันนี้ก็คือ สาย HDMI นะครับที่เรา จะต้อง เสียบเข้าไปใน ตัว Rasberrypi นะครับ ก็ เสียบเข้าไปใน Rasberrypi นะครับ แล้วก็ จากนั้นให้เปิดสวิตช์ไฟนะครับ เปิดสวิตช์ไฟปุ๊บ มันก็จะทำการ run OS นะครับ แบบนี้นะครับ สักครู่
Okay, ready.
มันจะมีเสียงโอเค ready แบบนี้นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นจอแบบนี้แล้วก็สามารถ ปลดHDMI ออกได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตอนนี้ปลดออกแล้วปึ๊บ หน้าตากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปิดได้สนิทนะครับ อันนี้ปุ่มกด อันนี้ ลำโพงนะครับ แล้วก็ กล้องตัวอ่านจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ บทความที่ผมจะใส่ลงไปนะครับ โอเค เดี๋ยวลองวางตรงนี้นะครับ วางตรงนี้ปั๊บ แล้วก็ปุ่มเนี่ยมันจะเป็นแบบ กดติดกดดับนะครับ กดปุ๊บหนึ่งนะครับ แล้วมันจะได้ยินเสียงแชะคือถ่ายรูปแล้วก็ให้กดให้เด้งออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแชะ
Now working, please wait.
โอเค ครับ อันนี้ตอนนี้มันให้เรารอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนมันอ่านนะครับ
One red ball on the field. The ball is on the floor, it is a red ball, it is a rubber ball. The baby looks at the ball, the cat looks at the ball, the cat is black, a cat walks over to the ball, the cat kicks a ball with its paw, the ball rolls on the floor, the baby smiles. Warm air and a sandwich. The window is open, air comes through the window, it is warm air. It is a warm day, the air smells like bread, it smells like fresh bread, it smells good, it makes a boy hungry, the boy goes to the kitchen, he makes a sandwich, he sits down, he eats the sandwich. Okay, ready.
โอเค เมื่อมันอ่านจบมันก็จะบอกว่าโอเค ready นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องอ่าน หนังสือนะครับ ทำจาก Rasberrypi โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ